สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Dino World Tour ทุกคนรู้จักเมืองหลวงของนิวซีแลนด์กันไหมคะ ถ้ายังไม่รู้จักวันนี้พี่ไดโน่จะพาทุกคนมาทำความรู้จักเมืองหลวงของนิวซีแลนด์กัน Let's go เมืองหลวงของนิวซีแลนด์มีชื่อว่าเวลลิงตันหรือเป็นเมืองที่รู้จักกันในชื่อของเวลลิงตันเมืองแห่งสายลม เนื่องจากเป็นเมืองที่ลมพัดผ่านมากที่สุดของนิวซีแลนด์ ตั้งอยู่ปลายสุดของเกาะเหนือระหว่างช่องแคบคุกกับเทือกเขาเรมูทากะ ชื่อเวลลิงตันเนี่ยมาจากชื่อที่ตั้งเป็นเกียรติแด่อาร์เธอร์เวลเลสลีย์ เมืองเวลลิงตันนับเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับสองรองจากโอ๊กแลนด์ สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในเมืองเวลลิงตัน เช่น City Gallery Wellington ซึ่งตั้งอยู่ในอาคารเก่าแก่ของห้องสมุดเมืองเก่า ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ศิลปะร่วมสมัยชั้นนำของประเทศนิวซีแลนด์ มีทัศนศิลป์ที่ทันสมัยเป็นแกลเลอรี่หนึ่งในศูนย์กลางทางวัฒนธรรมที่สำคัญของเมืองเวลลิงตัน และเวลลิงตันยังเป็นเมืองที่มีคุณภาพการศึกษาสูง ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ และนอกจากเวลลิงตันจะเป็นเมืองหลวงแล้วยังเป็นเมืองท่าขนาดใหญ่ที่ใช้สัญจรไปสู่เกาะใต้ เวลลิงตันถือว่าเป็นเมืองแห่งศิลปะและความมีชีวิตชีวา ภายในเมืองมีการจัดเทศกาลศิลปะนานาชาติทุกๆ สอง ปีในช่วงฤดูร้อน ในงานเต็มไปด้วยการเต้นรำ ภาพยนตร์ นักเขียน นักดนตรี และศิลปะในทุกๆ แขนง แล้วทุกคนล่ะคะสนใจเรื่องไหนกันบ้างไหม ส่วนเรื่องการคมนาคมเป็นการคมนาคมที่สะดวกสบาย การบริการแบบครบวงจรทั้งรถบัส รถไฟ และเรือเฟอร์รี่ เวลลิงตันเป็นเมืองที่มีความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งของนิวซีแลนด์ และมีความปลอดภัยเป็นอันดับที่ สิบแปด ของโลก และเมื่อเราพูดถึงเมืองหลวงเราก็ต้องรู้เรื่องค่าครองชีพกันใช่ไหมคะ ซึ่งค่าครองชีพของเวลลิงตันเนี่ยเป็นค่าครองชีพที่น่ารักมากเลย เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาเป็นอย่างมาก และมีค่าครองชีพที่คุ้มค่าสำหรับการอยู่อาศัยมากที่สุดในนิวซีแลนด์ ต่อมาเรื่องความเป็นอยู่ของพลเมืองในเวลลิงตัน ขอกระซิบว่าพลเมืองในเวลลิงตันเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่อยู่ในระดับสูงมาก เพราะการเป็นอยู่ของพลเมืองเนี่ยเป็นการผสมประสานความเป็นพื้นบ้านและความเป็นสากลเข้าด้วยกันอย่างลงตัว feel แบบว่าใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความหรูหรา นอกจากนี้ชาวเมืองเวลลิงตันชอบพักผ่อนเป็นชีวิตจิตใจ ต่อมาเรามารู้เรื่องภัยพิบัติกันบ้างดีกว่า เมื่อเวลาประมาณตีสองยี่สิบเจ็ดนาทีของวันศุกร์ที่ ห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาท้องถิ่น เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงระดับ หกจุดเก้า เมตรในจุดขึ้นทางตะวันออกของทางเกาะนอร์ทประเทศนิวซีแลนด์ โดยจุดศูนย์กลางอยู่ห่างจากเมืองกิสบอนไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราว หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และมีความลึกเพียง สิบ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ